สวัสดีครับ วันนี้มาพับกบ เอ้ย ไม่ใช่ พบกับ เอ้ย ถูกแล้ว กับซาจังนิมบ้านนอกนะครับ วันนี้เราจะมาชมผักสวนครัวในบ้านนะครับ อันนี้เป็นต้นมะเขือเทศครับ ที่เราเพาะจากเมล็ด อันนี้ก็จะเป็นต้นพริกนะครับ นี่ครับ พริกที่เราซื้อมาที่เหลือนะครับ เราก็เอามาปลูกนะครับ เป็นเมล็ดของมันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอนะครับ ผักทุกอย่างเพาะจากเมล็ดทั้งหมดนะครับ มะละกอ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือนะครับ มะเขือพวงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นกะเพรานะครับ มีผักชีใบเลื่อยด้วยนะครับ นู่นนะครับ ช่วงนี้กำลังออกดอกออกผลดีนะครับ นี่นะครับพริกที่เราเพาะจากเมล็ดนะครับกำลังจะงอกนะครับ นี่นะครับ เม็ดพริกที่มันเน่าๆนะครับ แล้วก็เอามาเพาะมันงอกนะครับ ส่วนกระถางนี้ก็จะเป็นผักแพรวนะครับ มีใบตั้งโอนิดๆหน่อยๆครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นขนุนนะครับ ที่เราเอาเมล็ดมาทิ้งไว้ ต้นชะอมนะครับ ข้างในก็จะเป็นต้นเงาะนะครับ ต้นเงาะ ส่วนที่กำลังจะงอกนะครับ นี่นะครับ เป็นต้นกระท้อนนะครับ กระท้อนปุยฝ้ายนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นผักผงชูรสนะครับเอาไปผัดกับไข่นะครับ อร่อยมากครับ มาดูตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นแตงนะครับ แตงที่เราเพาะจากไอตัวเมล็ดเหมือนกันนะครับกำลังขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ พริกนี่เราเพาะเยอะมากครับ นี่เป็นส่วนข้างบ้านครับ หน้าบ้านเราก็จะมี ไอ้ต้นมะยมครับเราได้ซื้อมา นี่นะครับ ส่วนตัว หน้าบ้านนะครับเราก็ เน้นเป็นต้นกะเพรานะครับนี่นะครับ มีต้นดอกดาวเรืองมาด้วยนะครับ มีอะไรก็ปลูกนะครับ พริกนะครับ พริกเริ่มออกผลนะครับพริกนี่นะครับ กำลังสวยครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วครับ นี่นะครับ วันนี้เราส่งท้ายด้วยภาพบ้าน ใหม่นะครับ จากบ้านเก่าเป็นบ้านใหม่นะครับโดยการรีโนเวทครับ จากสองชั้นเป็นชั้นครึ่งครับ โครงสร้างเดิมนะครับ วันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ